สวัสดีค่ะผมชื่ออินเนอร์
อายุเท่าไหร่ครับอินเนอร์
อายุ5 ขวบ
ครับวันนี้มาทำอะไรครับอินเนอร์
รีวิวของเล่น แล้ว ของเล่นชื่อว่าธานอส
ครับผม โอ้ตัวนี้เหรอคร
ใชั
บ่ อืนี้เป็นยังไงธานอสตัวเนี้ย
เขา อะไร
สามารถทำอะไรได้บ้างอะธานอสตัวนี้
สามารถ มีพลังวิเศษของทุกๆคนใน ซุป หนัง
อืม
ใน ฮีโร่
อืมแล้วธานอสนี่เขาเป็นคนไงมีอะไร พละกำลังที่อะไร
สูง
แข็งแกร่งมากเลยใช่ไหม
ใช
อ๋อเอ้าโอ้โห
่
อ้าวแล้วอันนี้มันของไอ้ธานอสตัวเนี้ย สามารถทำอะไรได้บ้าง
มีทุกอย่าง
ไม่ใช่สิก็ดูซิว่าเขาหมุนแขนได้ไหม
ทำหมุนแขนได้
หมุนหัวได้ไหม
หมุนหัวไม่ได้หมุนหัวไม่ได้ หมุนหัวได้
หมุนเอ้ย หลุดเลย
<laughs>
<laughs> เออ เอา เดี๋ยวต่อ ไอ้
หมุน
ตัวนี้ใส่หัวไปแล้วเอาใหม่นะตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ
อ่าน สายหัวได้นิดหนึ่ง
อืม
หมุนแขนได้
อืม
หมุนขาได้หมุนตัวได้นิดหนึ่งหมุนขาได้นิดหนึ่ง
อื ม โอเค อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะตัว
ธานอส
อืมโอเค งั้น หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
โอเคงั้นสวัสดีครับทุกคนก่อนนะไปแล้ว
สวัสดีครับ
อืมบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย